สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสหรือว่า โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ก็ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้จาก ID ไลน์ฮักดูนะครับ ตามที่ขึ้นป้ายให้ตรงนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันอาทิตย์ครับวันนี้นะครับ ควรระมัดระวังนะครับ อาจจะเจอปัญหาเจอความขัดแย้งมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ควรระวัง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้านของคำว่าโชคลาภยังพอมี รายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ Tower ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับชาววันอาทิตย์มักจะมาแบบไม่รู้ตัว ไม่ได้วางแผนมาก่อนว่าจะเจออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องรอบคอบระมัดระวัง ในการดำเนินชีวิตนะครับ สิ่งที่เราไม่คาดคิดอาจจะมาแบบ รวดเร็วและมาแล้วทำให้เกิดผลเสียหาย มีความสูญเสีย หรือว่าเจอเรื่องยุ่งยากตามมาก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ไม้เท้านี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกัน ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็อาจจะมาแบบง่ายๆอย่าใจร้อนดีกว่านะครับวันนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับก็เป็น9ดาบนี่ก็ยังมีเรื่องความเครียดตามมาอีกนะครับมีปัญหาทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีนะครับมีความวิตกมีความกังวลปัญหาทางใจปัญหาสุขภาพยังตามมาอีกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหนักแน่นมั่นคง ใจเย็นๆไม่ว่าจะทำการทำงานหรือว่าติดต่อสื่อสารขับรถขับรานะครับก็ต้องระวังไม่ประมาทด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสบ้างแนวทางโชคลาภสิ่งดีๆจะมีหรือไม่สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น3เหรียญนะครับด้านที่ดียังพอมีนะครับการงานวันนี้ก็จะมีการลงทุนใหม่ๆมีการติดต่อสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีขึ้นและก็จะมีเรื่องของงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาด้วยการเงินจะดีขึ้นนะครับมีรายได้เข้ามามี sixth sense มีสัมผัสพิเศษที่ส่งไปถึงเรื่องของโชคลาภโอกาสทางการเงินด้วยนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องดีๆในส่วนนี้นะครับ สำหรับดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ควรระมัดระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่าอาจจะเจอปัญหาเจอความขัดแย้งเจอเรื่องราวที่ไม่คิดว่าจะเกิดมาแล้วเกิดความเสียหายเกิดความสูญเสียเป็นวงกว้างๆจำนวนมากๆก็เป็นไปได้รวมทั้งปัญหาสุขภาพด้วยต้องระมัดระวังนะครับส่วนด้านที่ดีวันนี้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์ดูดีดูเด่นขึ้นมาด้วยนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามาพอสมควรการเงินถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีจะมีรายได้มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษในการที่จะได้รับเงินทำอย่างไรถึงจะเกิดรายได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับมีโชคลาภเข้ามาน่าพอใจในส่วนนี้สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันจันทร์นะครับวันนี้สิ่งที่รอนะครับมีโอกาสได้รับนะครับการงานการเงินด้วยและความรักด้วยนะครับแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ภาระความรับผิดชอบ บางเรื่องบางอย่างที่อาจจะส่งให้เกิดความอึดอัดใจอยู่ด้วย รายละเอียดของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นเด็กถือ เหรียญนะครับวันนี้ก็เรื่องของการเงินที่เชื่อมโยงไปถึงลูกหลานบริวารนะครับด้านที่ดีคือมีกิจกรรมใหม่ๆมีความรู้สึกดีๆเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับและก็การเงินก็เริ่มดีขึ้นประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น4ไม้เท้านะครับสิ่งที่รอหรือไม่ก็สิ่งที่กำลังอยากจะเริ่มต้นชาววันจันทร์มีแนวโน้มจะสมหวังนะครับการงานที่รอได้เริ่มได้วันนี้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการเงินก็จะดีขึ้นใครที่รองานรอเงินมีโอกาสจะได้รับด้วยนะครับและเรื่องความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นมีความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับจะสมหวังนะครับบางคนอาจจะรอมานานรอช้าๆแต่ว่ามีโอกาสได้รับนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ดาบนี่เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นภาระทางด้านจิตใจด้วยเรื่องหน้าที่ด้วยนะครับคือเกิดความรู้สึกอึดอัดบางเรื่องบางอย่างแต่ว่าสลัดไม่พ้นนะครับยังต้องรับผิดชอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับหน้าที่การงานการเงินด้วยอะไรด้วยสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อยอยากจะสลัดให้พ้นแต่ว่าวันนี้ยังต้องรับผิดชอบต่อไปนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น9ไม้เท้านะครับงานดีงานเด่นงานเข้าเยอะนะครับวันนี้มองเป็นเรื่องโชคลาภก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่บางคนอาจจะอึดอัดอาจจะเหนื่อยอาจจะท้อแท้บ้างนะครับแต่อะไรก็ตามวันนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อไปในเส้นทางของการทำงานด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การรอคอยในเรื่องของการงานการเงินมีโอกาสจะสมหวังนะครับบางคนรอมานานก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับมีงานเข้ารับงานใหม่เริ่มต้นงานใหม่ได้ดีและก็เริ่มมีรายได้มีการเงินเข้ามาความรักก็เริ่มต้นได้ดีนะครับส่วนที่เป็นปัญหาคือเรื่องของภาระหน้าที่อาจจะทำให้เกิดความอึดอัดความไม่พอใจหรือไม่ก็พยายามที่จะสลัดให้พ้นแต่ว่ายังต้องรับผิดชอบต่อไปรวมทั้งปัญหาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ก็ต้องอดทนแก้ไขฟื้นฟูแบบใจเย็นๆนะครับวันนี้งานเยอะงานมากเป็นพิเศษนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันอังคารนะครับวันนี้เรื่องของผลบุญผลกรรมส่งเต็มที่นะครับใครที่ทำดีๆมาวันนี้ได้รับอานิสงส์คุณงามความดีด้วยจะมีข่าวดีๆมีเรื่องเล่าที่ดีมาถึงนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะเจออุปสรรคนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น10ดาบนะครับนี่ต้องระวัง ปัญหาสุขภาพนะครับวันนี้มา มากเป็นพิเศษด้วยนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะครับใส่ใจดูแลสุขภาพครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2ดาบนะครับเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลงต่างๆจะมีความรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับบางคนก็จะเน้นไปที่เรื่องของการทำงานผ่านโลกออนไลน์นะครับก็จะทำได้ดีด้วยตกลงตัดสินใจแล้วก็มีงานมีสัญญามีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยแต่ตรงจุดนี้นะครับก็ต้องระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะใจร้อนนะครับอันนี้ก็จะมีความสูญเสียหรือไม่ก็มีเรื่องที่ไม่ดีตามมาก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 เป็น Judgment นะครับนี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับเรื่องราวที่ดีๆบรรยากาศดีๆยังมีนะครับอานิสงส์ของสิ่งที่ดีๆอานิสงส์ของคุณงามความดีบุญกุศลบารมีส่งมาในช่วงนี้นะครับจะทำให้ชาววันอังคารได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานนะครับคนที่รองานมีโอกาสได้รับงานใหม่หรือไม่ก็เติบโตก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจเกี่ยวกับการงานนะครับการเงินวันนี้รับเงินนะครับมีโชคลาภด้วยในส่วนนี้นะครับได้รับอานิสงส์ตรงนี้เข้ามาเต็มๆคนรักกลับมานะครับวันนี้ใครที่รอความรักจะสมหวังนะครับเป็นช่วงเวลาที่จะได้รับสิ่งดีๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็น เรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น ราชินีเหรียญนะครับวันนี้โชคลาภดีนะครับการเงินดีขึ้นมั่นคงขึ้นความรักลงตัวสุภาพสตรีชาววันอังคารวันนี้เด่น ในเรื่องของการเงินมากๆด้วยนะครับและความรักก็จะสมบูรณ์ดี สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้จะมีเรื่องราวที่ดีๆข่าวคราวที่ดีๆมาถึงนะครับอานิสงส์คุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเต็มที่นะครับวันนี้จะมีความสำเร็จในเส้นทางของการงานการเงินความรักด้วยนะครับการติดต่อการสื่อสารจะมีความรวดเร็วนะครับวันนี้ก็ต้องทำด้วยใจเย็นๆด้วยเพราะว่าผิดพลาดขึ้นมาอาจจะเกิดความเสียหายไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์นะครับเรื่องที่ควรระวังเพิ่มเติมคือปัญหาสุขภาพนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยฝากไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนด้านที่ดีวันนี้อธิษฐานขอพรได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเต็มที่จะมีความมั่นคงร่ำรวยสุภาพสตรีชาววันอังคารวันนี้เด่นทั้งเรื่องเงินและความรักนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันพุธนะครับประเด็นแรกคือก้าวพ้นจากปัญหานะครับและก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับสุภาพสตรีชาววันพุธวันนี้มีเรื่องราวที่น่าพิจารณามากเป็นพิเศษนะครับคือเวลาทำงานการใช้สื่อสารติดต่อกับผู้คนจะโดดเด่นแต่จะมีความเครียดเวลาอยู่คนเดียวนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยก็เป็นไปได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ8ถ้วยนะครับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆวันนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับใครที่เจออุปสรรคเจอเรื่องที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้วันนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นการงานก็จะมีความชัดเจนเปลี่ยนงานได้งานใหม่มีการเดินทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือว่าได้ทำงานตามที่พอใจนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามอง การเงินก็จะดีขึ้นนะครับใครที่มีปัญหาการเงินมาก่อนหน้านี้วันนี้ก็เริ่มมีรายได้นะครับมีเงินเข้าความรักก็จะเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันสุขภาพนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีคือแก้ไขปัญหาผ่านพ้นได้นะครับสำหรับคนที่เจอเรื่องราวที่ไม่ดีก่อนหน้านี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินีพระจันทร์หรือว่า High Priestess นะครับนี่เป็นดวงของสุภาพสตรีชาววันพุธนะครับวันนี้ท่านจะโดดเด่นเวลาทำงานในการใช้สื่อการสื่อสารการประชาสัมพันธ์งานที่เกี่ยวข้องกับการแสดงศิลปะความบันเทิงซึ่งมีคนรับชมเยอะๆก็จะเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับจะเป็นที่มาของรายได้ด้วยและยังมีปัญหาเวลาอยู่คนเดียวนะครับบางทีคือเด่นต่อหน้าคนอื่นเวลากลับบ้านหรือว่าเวลาจะนอนอะไรอย่างนี้ก็จะมีความเครียดมีความกังวลมีความทุกข์ทางใจปัญหาหลายๆอย่างก็ถมเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมาด้วยมีความเครียดตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับ3ถ้วยนี่คือการที่ท่านจะได้รับความสำเร็จในสิ่งที่รอคอยงานเงินความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะมีบรรยากาศที่ดีๆมีงานเลี้ยงพบเจอคนจำนวนมากๆมีงานเฉลิมฉลองในความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภหรือว่าข้อแนะนำสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นราชาดาบนะครับการแก้ไขปัญหาใดๆก็ตามวันนี้หนักแน่นมั่นคงจะผ่านได้นะครับแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้สรุปดวงคนที่เกิดในวัน พุธนะครับวันนี้ดวงดังหน้าที่ดีคือการก้าวพ้นจากปัญหาแก้ไขปัญหาและผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักคนที่รองานก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ได้งานตรงที่ต้องการนะครับและไม่ก็เปลี่ยนแปลงการงานเริ่มต้นเดินทางเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเงินดีขึ้นมีความสำเร็จรออยู่ความรักก็จะมีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าสุภาพสตรีชาววันพุธมักจะโดดเด่นเวลาอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากหรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับการใช้สื่อต่างๆงานแสดงศิลปะความบันเทิงการสื่อสารจะเด่นแต่เวลาอยู่คนเดียวจะมีความเครียดนะครับวันนี้การเงินการงานดีขึ้นนะครับจะมีการรอคอยและสมหวังงานเลี้ยงงานฉลองรออยู่นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้จะเริ่มดีแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งที่รอก็จะมีโอกาสเดินหน้าไปสู่ความสมหวังแม้ว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของความคิดแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนและก็แก้ไขได้ รายละเอียดต่างๆของดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ6ดาบ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับคนที่รอโอกาสบางคนก็ทำงานรอคอยงานหรือไม่ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะแก้ไขรอจนท้อแต่ว่าวันนี้จะบรรลุเป้าหมายนะครับเป็นต้นว่าได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงการงานเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าการเงินก็ดีขึ้นนะครับใครที่มีปัญหาการเงินมาก่อนหน้านี้วันนี้ดีนะครับผ่านพ้นอุปสรรคได้ความรักก็จะเริ่มดีขึ้นการรอคอยใดๆที่รอมานานๆวันนี้เริ่มมีผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วยนะครับบางครั้งบางคนนะครับก็อาจจะติดอยู่ในวังวนความคิดสับสนหาทางออกไม่เจอก็เป็นเรื่องที่จะต้องคิดและก็แก้นะครับคือดูความคิดตัวเองให้เข้าใจว่าอะไรเป็นแค่ความคิดอะไรเป็นสิ่งที่สามารถทำได้แล้วท่านจะพบทางออกนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น2ถ้วยนะครับการเริ่มต้นที่ดีวันนี้ก็ยังมีนะครับการเริ่มต้นมีความรักการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆเพื่อที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันการสื่อสารการสร้างงานการติดต่อเจรจาต่างๆมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับบางคนก็มีแนวโน้มที่ดีในการเริ่มต้นความรักด้วยครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น10เหรียญนะครับวันนี้โอกาสดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินโชคลาภรับเงินก้อนใหญ่เงินเข้าตลอดนะครับวันนี้ก็มีการงานดีขึ้นมีความสำเร็จความรักก็สมหวังด้วยนะครับมีการจัดการการบริหารทุกอย่างเป็นระบบดีขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ สรุปดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้สิ่งที่รอคอยก็จะเริ่มคลี่คลายและได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับการงานการเงินความรักเริ่มดีขึ้นบางคนรอมานานๆก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับและที่สำคัญวันนี้จะมีโอกาสที่ดีประสบผลสำเร็จทั้งเรื่องของงานรายได้การเงินความรักด้วยนะครับมีเงินเข้าจำนวนมากๆบรรยากาศชีวิตสดใสสมหวังและก็รุ่งเรืองต่อไปสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวัน ศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของคนบ้างนะครับโอกาสรออยู่จะประสบผลสำเร็จครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น5ดาบนะครับอันนี้เป็นแนวทางที่จะต้องระวังไว้ก่อนเลยนะครับคือคนบางคนอาจจะมาสร้างปัญหาให้ไม่ว่าจะเกิดความเสียหายพลาดโอกาสขัดแย้งหรือไม่ก็เสียทรัพย์เสียชื่อเสียงเหล่านี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับลูกหลานบริวารวันนี้ก็จะมีส่วนร่วมในการสร้างกิจกรรมใหม่ๆนะครับมีความรู้สึกดีๆมีความเพลิดเพลินมีความสุขความพออกพอใจคือเป็นเรื่องราวดีๆน่าพอใจเกิดขึ้นได้ครับประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นอัศวินถ้วยนะครับการรอคอยบางครั้งก็ต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับคือบางเรื่องบางอย่างที่เราต้องการอาจจะไม่ได้มาแบบรวดเร็วเท่าไหร่นักนะครับต้องใจเย็นๆโดยเฉพาะการรอเกี่ยวกับความรักนะครับต้องหนักแน่นมั่นคงนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นเมจิเชียนนะครับวันนี้ดวงดีนะครับในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบฟุกๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเรื่องราวสายมูไสยศาสตร์แบบมหัศจรรย์เข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับจะมีชื่อเสียงแบบรวดเร็วเงินเข้าจำนวนมากๆด้วยนะครับแต่ปัญหาอาจจะอยู่ที่ท่านอาจจะพอใจในการใช้จ่ายเงินจำนวนมากๆด้วยก็เป็นไปได้นะครับความรักอาจจะยังไม่ลงตัวใจเย็นๆในเรื่องความรักนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ต้องระวังคนบางคนที่จะมาสร้างปัญหาให้กับท่านอาจจะเกิดความเสียหายเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการงานเกิดความขัดแย้งเสียชื่อเสียงด้วยก็เป็นไปได้นะครับวันนี้จะมีด้านบรรยากาศที่ดีๆลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมสร้างโอกาสสร้างบรรยากาศมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับวันนี้ท่านจะมีโอกาสได้มีความสำเร็จอย่างรวดเร็วในเรื่องของการงานมีชื่อเสียงเข้ามาแบบรวดเร็วด้วยนะครับการเงินดีมากรับทรัพย์แบบฟุกๆแบบไม่รู้ตัวหรือว่ามีโชคลาภเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเรื่องความรักต้องอดทนต้องใจเย็นๆบางทีก็อาจจะยังไม่เข้าใจกันก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ สำหรับคนวันเสาร์นะครับวันนี้มีเรื่องที่จะต้องระวังนะครับอาจจะมีปัญหาจากคนหรือว่าปัญหาทางด้านจิตใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามโอกาสวันนี้คือการเริ่มต้นใหม่และมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีๆนะครับเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันเสาร์นะครับเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น5ถ้วยนะครับบรรยากาศความรู้สึกอารมณ์จิตใจไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นักเพราะว่ากังวลมีความคิดที่ติดยึดกับสิ่งที่ตั้งใจมากเกินไปนะครับคือบางคนพลาดหวังหรือไม่ต้องตั้งอกตั้งใจว่าควรจะได้รับอันนั้นอันนี้จากคนรักแต่เวลาจริงๆก็อาจจะยังไม่มาหรือว่ามาช้าไม่เหมือนที่คิดก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ดีก็เป็นไปได้นะครับทั้งที่ความจริงนะครับสิ่งที่ดีก็มีเยอะบางครั้งก็มองไม่เห็นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น7ดาบนี้ก็ต้องระวังคนที่จะมาสร้างปัญหาให้กับชาววันเสาร์นะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบเป็นมิตรหรือว่าไม่เป็นมิตรแอบแฝงมาทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับวันนี้ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับสำหรับชาววันเสาร์เป็น1ไม้เท้านะครับนี่ด้านที่ดีคือการเริ่มต้นใหม่นะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดได้หลายเรื่องเข้ามาก่อนหน้านี้วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ชาววันเสาร์จะได้เริ่มต้นใหม่มีงานเข้าเริ่มต้นทำงานสร้างอาชีพได้ด้วยนะครับการเงินก็จะเริ่มมีรายได้เข้ามาด้วยและความรักก็มีโอกาสจะเริ่มต้นได้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น6ถ้วยนะครับวันนี้โอกาสดีนะครับได้รับเงินแบบฟลุกๆเงินไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับวันนี้โชคลาภเข้ามาไม่น้อยด้วยคนรักก็กลับคืนมานะครับคนที่รอคอยความรักวันนี้จะสมหวังและมีเรื่องของการงานที่ดีขึ้นด้วยคือเป็นบรรยากาศใหม่ๆโอกาสดีชีวิตจะดีขึ้นนะครับสรุปดวงคนวันเสาร์ดวงวันนี้อาจจะผิดหวังบางเรื่องบางอย่างในการรอคอยในช่วงของความรู้สึกอารมณ์จิตใจเพราะว่าหวั่นไหวเกิดความรู้สึกที่ไม่แน่นอนเท่าไหร่นักนะครับก็มีความกังวลใจได้หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาจากคนบางคนเกิดความเสียหายเกิดความขัดแย้งไม่เข้าใจกันได้ง่ายต้องระวังนะครับส่วนด้านที่ดีในวันนี้คือการเริ่มต้นโอกาสจะได้รับสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าเริ่มต้นการทำงานเริ่มต้นมีเงินเริ่มต้นมีความรักและที่สำคัญนะครับวันนี้จะมีโอกาสได้รับเงินแบบฟลุกๆมีโชคลาภเข้ามาด้วยคนรักกลับคืนมาการงานที่ผิดพลาดล้มเหลวก่อนหน้านี้วันนี้แก้ไขได้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันนะครับแบบสั้นๆกระชับพอได้ใจความนะครับเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูขอให้โชคดีมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ